ได้เวลาทำกับข้าวแบบตึงๆ ไอ้พวกมนุษย์อยู่ไหนกันนะเดี๋ยวเจอกระทะทองแดงโคลิคิงอ่ะ มาไหนขอหาหน่อย ไหนนะมันอู้นะมันไก่ชั้นดีที่ดอ ไหนว่าไงเพื่อขอตบสักทีหน่อยละกันนี่ไงเดี๋ยวเจอวันเอกเจอพลังวันเอกหน่อยเป็นไงแล้วเขาวิ่งไปไหนแล้วเขาวิ่งอยู่นู่นไปไหนจ๊ะโอซิกโอซิกอะไรปล่อยคลื่นเอาทำเป็นปลาปลา skill เดียแล้วผมปลาคลื่นไปเรียบร้อยโดนนอนลงหรือเปล่านอนลงเรียบร้อยไหนขออนุญาตให้เชฟกระทะทองแดงวันเอกมาปรุงข้าวหน่อยละกันนะจะหนีไปไหนละเกสจะหนีไปไหน จะหนีไปไหนโดนไปตบไปทีนึงอะไรมาให้เป็นซอยจูแซ่บๆเดี๋ยวนี้มาขอปรุงหน่อยข้าจะจับเจ้าไปทำไข่เอ้ยจ้าไม่โดนโอ้โหไม่โดนด้วยปะนี่สิจะหนีไปไหนเจอพลังวันเอกหน่อยนี่ไงวันเอกโอ้ตีไม่โดนโอ้ยวันเอกวันเอกเอาต่อยไม่โดนนะต่อยไม่โดนนะต่อยไม่โดนนะวิ่งไปไหนวิ่งไปไหนโดนไม่โดนเขาขึ้นสะพานพอดีแล้วเขาจะวิ่งไปไหนจังหวะนี้จะเก็บได้หรือไม่โอ้โหแล้วคนนี้เขาวิ่งเร็วด้วยงั้นปาขึ้นไปทีนึงแปะไม่โดนไม่เป็นไรงั้นวิ่งใส่เลยวันเอกวันเอกวันเอกไม่รู้จักซะแล้วอ่ะเดี๋ยววันเอกของแท้อ่ะกลายเป็นเชฟกระทะเหล็กตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้อ่ะเอาไปไหนแล้วอ่ะ อืม วิ่งไปนู่นตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ยวิ่งไปโคตรเร็วเลยแย่แล้วปลาขึ้นก่อนทุบปลาดาบโดนไหมไม่โดนด้วยโอ้โหแป๊บหนึ่งจะปล่อยให้อยู่เฉยๆไม่ได้แล้วเฮ้ยตบไปทีเอาโดนเฉยงั้นก็ขออีกรอบนึงขออีกรอบนึงตบไม่โดนด้วยงั้นขออนุญาตขึ้นนี้เลยแปะให้เรียบร้อยโดนโดนเกณฑ์คนนี้แทนงั้นตบไปอาขู่ไม่โดนด้วยงั้นวิ่งล่าคนนี้ก่อนละกันนายจะไปไหนอะเพื่อนนายจะไปไหนไม่โดนด้วยโอมานาผมหมดเร็วอะได้เดี๋ยวจับปรุงเรียงตัวเลยเชฟวันเอ็กไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกนะปลาคลื่นพิ้วไม่โดนไปไหนแล้วไปไหนแล้วเนี่ยอ้าวหายไปเฉยเลยคนดูอ๋ออยู่นี่ปะน่าน่าน่าอยู่นู่นอยู่นู่นจะไปไหน มาให้เชฟปรุงซะโดยดีอ่ะบอกเลยเนื้อมนุษย์แซ่บๆเอาไม่โดนด้วย โอ้ยจะหนีไปไหนมานี่สิมานี่สิคิดว่าหนีเก่งมากเออใช่หนีเก่งจริงอุ๊บปลาขึ้นปลาขึ้นโดนไหมไม่โดนด้วยโอ้โหล่าคนนึงยากจังเลยตานี้นี่มันอะไรวะเนี่ยมานี่สิเฮ้ยถึงตัวโอ้ไม่โดนถึงตัวแต่ไม่โดนปุ๊บ ปลาขึ้นอ่าโดนแล้วขออนุญาตทุบต่อไม่ตายด้วยทุบอีกทีทุบอีกทีไม่โดนทุบอีกทีไม่โดนงั้นขึ้นเลยแล้วกัน โอ้เรียบร้อยตาย โอ้โหขึ้นเมื่อกี้โดนเต็มๆมานี่สิไอ้เกสไลน์ต่อไปเดี๋ยวแกโดนชั้นแน่เอกวันเอกวันเอกเพลงอย่างเท่เพลงวันเอกมันเท่อะไรขนาดนี้จะดีไปไหนไอ้เกสโอ้โหไม่โดนด้วยหลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอลเหรอปลาขึ้นปลาขึ้นไปแป้งไม่โดนไม่โดนได้ไงอ่ะฉันจะจับแกไปทำไข่ ฮะไอ้เกสมานี่สิ ไหนสนใจเป็นไข่หรือเปล่าไข่เกสอย่างเงี้ยน่าสนใจนะเอาไหม มาให้เชฟวันเอกทำแบบปรุงกับข้าวหน่อยเรียบร้อยโดนแล้วขออนุญาตตบทีหนึ่งไม่ถึงไม่ถึงตัวไม่ถึงตัวโอเคยังถึงตัวอยู่งั้นปลาขึ้นต่อแปะไม่โดนด้วยเขาหลบเก่งจังเลยอะหลบเก่งเหรอหลบเก่งเหรอฟาดไปทีนึงแล้วจะหนีไปไหนจ๊ะคิดว่าจะหนีพ้นหรอมานี่สิมานี่สิจะหนีไปไหนจ๊ะ จะหนีไปไส จะหนีไปไสปลาขึ้นไปทีนึงนี่ไงเจอพลังวันเอกไป ได้ไข่ไก่เพิ่มแล้วงั้นก็ปลุกเลยละกันจงตื่นนี่ไงโอ้โห คนตายหน้าเป็นอะไรนะเป็นหน้าผลไม้อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยครับคุณผู้ชมโคตรเท่ดูนี่สินี่คือมะเขือเทศแมนอะว้าวบอกเลยปรุงเนื้อมนุษย์แซ่บๆก็อร่อยดีนะเอ้ยอยู่อะไรตรงนั้นสองคนอะนี่ไงแล้วปลาขึ้นไปโดนคู่และอันนี้คอมโบต่อแปะโดนเรียบร้อยโดนคู่เลยอร่อยมานี่สิตบสักทีเอานี่ก่อนละกันจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนศูนย์ศูนย์เจ็ดคิดว่าจะหนีพ้นหนอที่ยายโดนจับไปลาก่อนโดนจับไปทำไข่และไข่ศูนย์ศูนย์เจ็ดเรียบร้อย ไอ้นูบเอานูบ เอ เอฟ เค หรออยากก็ขออนุญาตปิดฉากเลยละกันบ๊ายบายแป้งเรียบร้อยตายเหลือเหลือเกสคนเดียวจะหนีไปไหน อุ้ยอยู่ไกลจังเลยนะเกสคิดว่าอยู่บนภูเขานั้นน่าจะไม่รอดจากการทำเป็นไข่งั้นเหรอได้เวลาตามล่าไข่อีสเตอร์แต่ไข่อีสเตอร์รอบนี้ขออนุญาตไปทำเป็นกับข้าวให้หมดเลยละกันนะเพราะวันนี้เชฟวันเอ็กมาเอแล้วจะหนีไปไหนจ๊ะ นี่ไงแล้วโดนทีเผลอเออ แลกกันละกันมาเราไปไหนไปไหนไม่มีที่ให้หนีไม่มีที่ให้หนีแล้วไม่มีที่ให้หนีอ่ะลงไหมลงไหมไม่ลงก็โดนนะไม่ลงก็โดนนะไม่ลงก็โดนนะเรียบร้อยจบเกมครับผมบ๊ายบายเออโอ้โหบอกเลย <laughs> ทำเนื้อมนุษย์ดีมันอร่อยจริงๆอ่ะ skin อย่างเท่อะผมโคตรชอบเลย skin วันเอ็กเนี่ยโคตรปั่นมาแล้วได้เป็นตาที่สองไงรอบนี้บอกเลยว่าเนื้อมนุษย์แซ่บๆก็น่าสนใจดีนะเนี่ยอู้มีอาหารโอชาตั้งสี่ไม่ใช่สี่แต่เป็นเจ็ดเลยเหรอเป็นถึงเจ็ดเลยเหรอตื่นเต้นจังเลยอ่ะโอ้ยใครอยู่ตรงนั้นนะไหนขอวิ่งไปดูหน้าแบบชัดๆหน่อยโอ้คนเยอะมากเลยอ่ะว่าไงจ๊ะเกสว่าไงจ๊ะเกสไม่โดนได้ไงอ่ะไม่โดนได้ไงอันนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันโทษเกมนะอย่าโทษผมโทษเกมนะปลาขึ้นใส่เลยลาก่อนนี่ไงตายไปแล้วอีกคนเป็นไงเอาอะไรครับพี่หน้าพี่หน้ายิ้มกระชากใจเอาไงฮะมาริโอหรอมาริโอมามาริโอจาก dark web หรอเอาไงเอาไงเอ้ยพี่หน้าหล่อเอ้ยเกสวันเกสวันเอกวันเอกขอตบสักทีหนึ่งตบสักทีให้หายชื่นใจ เอาไงไปไหนต่อไปไหนต่อเอาไงแล้วเชเลสกี้เชเลสกี้จะเอาไงเชเลสกี้เวลร้อยหรอเชเลสกี้เวลร้อยหรอเชเลสกี้เวลร้อยจะหนีไปไหนฮะมามามาประกายเป็นเนื้อมนุษย์เดี๋ยวนี้เอาอะตอมทำอะไรอ่ะนี่ไงให้ไปทีหนึ่งและลำเลย แป้งนี่ไงโดนหูโดนหลายคนเลยเก็บอะตอมก่อนเลยละกันมานี่สิได้เวลาจับอะตอมไปทำหม้อต้นแล้วต้มตอมสดๆเอาซวยตีไม่โดนแย่แล้วหนีก่อนอุ้ยหลบแบบดิจิตอลหืมหนีไม่พ้นแน่หนีไม่พ้นแน่เรียบร้อยจับอะตอมไปจับต้มเลยดีไงต้มเนื้อมนุษย์แซ่บๆอ่ะโอ้อร่อยเนื้อแซ่บๆอุ้ยยืนนิ่งเหรออุ้ยยืนนิ่งปลอมนี่หว่าโดนหลอกไหนจะไปไหนอ่ะขอเนื้อมนุษย์แซ่บๆสักคนได้ไหมอ่ะไหนมีใครอยู่ใกล้บ้างตรงไหนเอ่ยคนเจ็บอยู่ไหนคนเจ็บเหมือนจะเจอแล้วนะอยู่ตรงนั้นใช่ไหม อยู่ตรงนั้นใช่ไหมหวัดดีจ้าเจอแล้วไม่โดนด้วยปาขึ้นก่อนเลยไม่โดนโอ้โหนิดเดียวไปไหนแล้วนายจะไปไหนมาริโอมาริโอมาริโอจะไปไหนมาริโอจะไปไหนอุ้ยโอ้โหมันดักไม่ทันแล้วก็ต้องรีบตามไปก่อนรีบวิ่งตามเลยอยากกินเนื้อมาริโอย่างพอดีเลยขออนุญาตไปจับคุกหน่อยได้ไหมอ่ะคุกกับกับข้าวอ่ะคุกกับส้มตำก็น่าอร่อยแล้วคุกกับส้มตำก็น่าอร่อยนะปลาขึ้นนี่แล้วโดนตายเลยเอาแล้วนี่ยืน เอ เอฟ เค ยืน เอ เอฟ เค เหรอตบตบฟรีเนี่ยตบฟรีแล้วตบฟรีเอาออกเกมโชว์เลย <laughs> ออกเกมหายไปแล้วอ่ะไม่เป็นไรงั้นเอาเนื้อซอยจุ๊บคนนู้นก็ได้อะไรยืนแอคเหรอยืนแอคมากเหรอแอคเหรออุ้ยเอาตบไม่ได้เอาเอาออกเกมเฉยอะไรวะเนี่ยวิ่งไปไหนก็มีแต่คนออกเกมแล้วจะไปไหนอะไร เชเลสกี้เวลร้อยเหรอเชเลสกี้เวลร้อยเดี๋ยวเจอเนี่ยพลังคลื่นกระทะทองแดงเอาไม่โดนด้วยจริงๆเป็นกระทะทองหรือกระทะทองเขียวก็ไม่รู้เหมือนกันสีโคตรเขียวเลยตอนนี้ตบไปทีนึงไม่โดน ตบไม่โดนโอ้โหแล้วเราอุตส่าห์ใส่เอฟเฟกต์กระทะทองมาโอ้โห ไม่โดนมานี่เลย มานี่เลยเชเลสกี้เวลร้อยเหรอคิดว่านายจูเก่งมากใช่ไหมคิดว่านายจูเก่งมากใช่ไหมทางตันแล้วเพื่อนเอ๋ยทางตันแล้วแต่เราปาวุธเองโอ้ยเขินเลยดิยาเราจะวิ่งไปไหนล่ะมาไอคนนี้โดนอะไรดีคนดูคนนี้โดนคนนี้โดนอ่ะโดนจับจับจับทอดเลยแล้วกันคนนี้ทอดเลยเชเลสกี้เนื้อทอดสดสดโอ้ยอร่อยเลยไหนดูซิมีคนอยู่ตรงนั้นใช่ไหมยืนนิ่งหรือเปล่าไม่ได้ยืนนิ่งงั้นก็โดนเรียบร้อยโดนล็อกขาไปก่อนจะวิ่งไปไหนคนนี้เมื่อกี้ย่างต้มทอดมาหมดแล้วคนนี้เอาอะไรดีจับจับไปอุ่นปะจับไปนุ่นจับไปอะไรดีจับไปตากแห้งมาเอาตัวละครนี้จับตากแห้งเนี่ยเกสโดนตากแห้งไปทีนึงจะหนีไปไหนจ๊ะอยากโดนตากแห้งเปล่ารู้จักเปล่าวันเอกระทะกระทะไหมเนี่ยแล้วตบตบทิ้งขอตบอีกทีนึงแปะเรียบร้อย shutdown เหลือแค่ noob แล้วจะหนีไปไหนอะ noob มานี่สิเรากินเนื้ออะไรดีอะรอบนี้เบดูไดเป็นอะไรดีเป็นกะเพราเนื้อ noob ไหมกะเพราเนื้อ noob ปลาขึ้นไปโดนหรือเปล่าไม่โดนแป๊บนึงขออนุญาตปลุกลูกน้องมาก่อนไปวัยรุ่นเออผลไม้ทั้งหลายปะตื่นมาช่วยหน่อยทั้งแอปเปิลสับปะรดอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยแล้วมันวิ่งไปไหนแล้วเนี่ยผมหาตัวไม่เจอแป๊บนึงนะอ๋ออยู่นู่นแล้วโอ้โหวิ่งโคตรเร็วทำไมเขาวิ่งเร็วอะไรเบอร์นั้นโดนไหมไม่โดนด้วยไม่โดนด้วยแป๊บนึงขอยืมพลังนายหน่อยตัวอะไรไม่รู้วันเอ็กธรรมดาร่างไหนไม่รู้วิ่งก่อน ตายแล้วสี่สิบวิจะทันหรือไม่จะหนีไปไหน noob noob กินน้ำสิอ่ะกินน้ำอย่างนั้นแหละดีละ แพ้นี่อ่ะโดนไปห้าสิบแล้วก็โดนไปอีกทีนึงเรียบร้อยตายเลยขออนุญาตจับต้มเลยละกันลาก่อน <laughs> ได้วันเอกกระทะเชฟเชฟกระทะไม่แม่ตัวละครวันเอกบอกเลยเป็นตัวที่เก่งที่สุดใน beta วันเอกและอะไรวะเนี่ย